กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลุ่มคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเจ้าลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนโดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญตนุ ดาวประจำตัว และเป็นดาววาสนาของคนราศีพฤษภครับ ซึ่งในวันที่ แปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ดาวพระศุกร์สถิตที่เรือนมรณะ ในตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นดวงมหาจักร ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงสิ้นปีนี้ครับเจ้าลัคนาราศีพฤษภ คุณอาจจะมีเหตุที่ต้องเดินทางไกล การเดินทางข้ามเขต ข้ามจังหวัด เพื่อคุณต้องไปแก้ไขปัญหาบางเรื่อง ปัญหาส่วนตัว หรือเรื่องของการยากการยากงาน การประกอบอาชีพ ธุรกิจส่วนตัวของคุณครับ ก็ขอให้คุณมีสติให้นัก ใจเย็นบ่ประมาท รักษาวินัยจราจร ขับขี่ปลอดภัยครับ และดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณ ที่แปลว่าอุปสรรคศัตรูหนี้สิน ส่งผลให้สถิตในเรือนมรณะนี่เข้าเงื่อนไขของดาวเสียสถิตที่เรือนเสีย ดาวทุสถานะสถิตที่เรือนทุสถานะครับ ส่งผลให้พลังของดาวพระศุกร์ดาววาสนาคุณจะฟื้น ก็คือเรื่องของปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บที่คุณกำลังกึดกำลังกังวลเป็นอยู่เนี่ยจะได้ลดลงคลี่คลายหายลงไปครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจริญกัมมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงานในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระราหูสถิตที่เรือนวินาศ เป็นเรือนของดาวพระอังคารเป็นกูอริกันนะครับ ส่งผลให้ในเดือนธันวาคมนี้ เจ้าลัคนาราศีพฤษภ คนที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท หน้าที่การงานคุณอาจจะบ่ลงตัวต่อได้ครับ งานที่ยะไปแล้วมีเกณฑ์ต้องกลับมาแก้ไขหำกำ งานอาจจะมีสะดุดพ่องเป็นระยะครับ หรือว่าคุณมีภาระหน้าที่การงานที่หนักขึ้น ความรับผิดชอบงานที่เพิ่มขึ้นครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีพฤษภผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัท ธุรกิจส่วนตัว และก็ร้านค้า ถ้ามีการหมุนสตังค์เพื่อลงทุน ขอให้คุณขึ้นให้ดีครับ ต้องรอบคอบให้นัก มีเกณฑ์เสี่ยงที่จะเดือดร้อนจากการหมุนสตังค์บ่ทันครับ แล้วก็ช่วงนี้ บ่เหมาะสมสำหรับการขยายสาขา การเพิ่มกำลังการผลิต หรือการลงทุนอะไรอย่างที่มีความเสี่ยงสูงครับ แต่เจ้าลัคนาราศีพฤษภบ่ต้อง ตื่นตระหนกหรือกังวลอะไรอย่างนะครับเพราะในช่วงเวลานี้คุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจริญลาภะหรือเรือนลาผลของคุณ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งครับมาสถิต อยู่ที่เรือนลาภะ ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีพฤษภแม้ว่าอาชีพการงานคุณจะมีอุปสรรคปัญหาพอสมควรนะครับ แต่คุณก็จะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานการประกอบอาชีพที่ดีที่คุ้มค่าจัดนะครับรวมถึงคุณก็จะมีเกณฑ์ได้รับลาภผลโดยมีคนอื่นมามอบให้กับคุณนะครับ อาจเป็นในรูปแบบของของฝากของกำนัลหรือสินน้ำใจ รวมถึงคุณก็จะมีมิตรแต้ เปื่อนแต้ตีคอยสนับสนุนให้คุณ เนี่ยการทำงานผ่านไปได้ด้วยดีครับ โดยในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมดาวพระจันทร์เจ้าเรือนสหัชชะของคุณมาสถิตที่เรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเป็นนิจ ที่แปลว่าตกต่ำเบื้องล่างสถิตสองวันและก็สถิตที่เรือนมรณะต่อแห่งสองวันนะครับ ส่งผลให้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม ก็ขอให้คุณระมัดระวังเรื่องของการอู้การจาการติดต่อการสื่อสารกับคนครอบครัวคนรอบข้าง และคนที่ทำงานครับและขอให้ระมัดระวังเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆโดยเฉพาะการสัญญาการค้ำประกันถ้าบ่แน่ใจจะไปฟังเซ็นจะไปฟังรับปากสัญญาใดๆครับเพราะมีเกณฑ์เสี่ยงสูงที่จะมีปัญหาภายหลังได้ครับโดยช่วงนี้บ่ควรใจเป็นวันในการเจรจาธุรกิจการค้าทำสัญญากับกู้ค้าจะบ่ราบรื่นบ่เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ครับ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคม ดาวพระจันทร์ดาวเจริญสหัชชะมาสถิตที่เรือนกัมมะ ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นองค์เกณฑ์ และเป็นอุดมเกณฑ์ที่แปลว่ามีมากอุดมสมบูรณ์ครับ ส่งผลให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคมคุณจะโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาการติดต่อสื่อสารการต่อรองการทำหนังสือสัญญาซึ่งคุณสามารถใช้ช่วงเวลานี้ในการเจรจาธุรกิจการค้าเจรจาและทำสัญญากับคู่ค้าหรือใจเสนองานโครงการเสนอผลงาน หรือใจเสนอสินค้าและบริการก็จะสามารถปิดการขายได้ง่ายขึ้นครับเนี่ยอย่างกะราบรื่นสำเร็จได้ครับ โดยในเดือนธันวาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงด้านการงานควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับหรือทำบุญเป็นสตังค์โดยจำนวนตีลงใต้แปดบาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอังคารถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรุณาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญกระดุมพระที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระพุธสถิตที่เรือนมรณะได้มาตรฐานดวงเป็นพระเกษตร ส่งผลให้ในเดือนธันวาคมการเงินรายได้ของเจ้าลัคนาราศีพฤษภครับ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะใจจ่ายเงินครับเป็นรายจ่ายที่บ่ได้กึดบ่ได้คาดฝันไว้เป็นรายจ่ายฉุกเฉินหรือรายจ่ายนอกแผนครับ และยังรวมถึงการทำมาหาเงินที่ได้รายได้ที่น้อยลงครับหรืออาจมียอดขายที่ลดลงหรือการมีการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นครับ จาวลัคนาราศีพฤษภจึงควรวางแผนการเงินล่วงหน้าให้ดีครับแบ่งเงินใช้จ่ายให้ดีเป็นสัดเป็นส่วน และดาวได้ตำแหน่งเป็นพระก็แปลว่าเป็นของคนอื่นไปตกตีเรือนมรณะจะนี่ก็ขอให้คุณต้องใจแข็งครับห้ามใจอ่อนถ้ามีไผมายิบยืมสตังค์ก็จะมีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้ศูนย์เสียตึงสตังค์เสียตึงพรรคพวกเปื่อนฝูงครับ โดยในเดือนธันวาคมนี้หากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้แปดบาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอังคารครับหรือทำบุญแล้วขอให้ท่านกรุณาอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจริญปัตตนิ ที่แปลว่ากูครองคนฮักในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระอังคารสถิตที่เรือนตนุ ที่แปลว่าตัวเก่าเจ้าชะตาเจ้าลัคนาราศีพฤษภ ได้ตำแหน่งเป็นดวงราชาโชค ที่แปลว่ามีคนนิยมมีผู้ให้การช่วยเหลือ ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมจนถึงวันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ดวงความฮักของเจ้าลัคนาราศีพฤษภ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองมีคนฮักอยู่แล้ว ในช่วงนี้จะเป็นความฮักแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยเห็นอกเห็นใจกันครับ เพราะดาวตัวเก่าของคุณไปสถิตที่เรือนคู่ครองคนฮักของคุณเองและดาวคู่ครองคนฮักของคุณกับมาสถิตที่เรือนของคุณครับ เป็นการแลกเรือนกัน จะได้ความหมายว่าเจ้าลัคนาราศีพฤษภก็จะมีเวลาอยู่กับแฟนคุณนักขึ้นครับมีเวลาใกล้ชิดกันมีเวลาให้กันนักขึ้นเป็นความฮักแบบเกรงอกเกรงใจกันครับ แล้วก็เอาอกเอาใจกันเป็นความฮักแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บางกู่เป็นความฮักแบบสปอยกันตัวครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีพฤษภผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ก็จะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ใจคนที่ถูกใจเป็นคนที่ จะใกล้ตัวใกล้บ้าน ใกล้ที่ทำงานหรือเนี่ยการเนี่ยงานที่เดียวกันกับคุณนะครับ และเขาก็จะมีนิสัยใจคอความชอบเรื่องที่สนใจไลฟ์สไตล์ คล้ายกันกับคุณนะครับ โดยในเดือนธันวาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงทางด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ หรือทำบุญเป็นสตังค์ตีลงท้ายด้วยจำนวนสิบเอ็ดบาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์ ถ้าทำบุญแล้วขอให้ท่านโกน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่นโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงโจกลาภ เจ้าลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญพุทธะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตัวเก่าการเสี่ยงโจกเสี่ยงดวงครับ ในวันที่หนึ่งธันวาคม จนถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระพุธสถิตที่เรือนมรณะ ช่วงนี้เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับวันเกิดปีเกิดเลขอายุของคุณหรือเลขเกี่ยวกับเอกสารการเดินทางของคุณครับ และดาวแห่งหนึ่งดวงที่น่าสนใจคือดาวพฤหัสบดี ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าลาผลที่ได้รับจากคนอื่น ในเดือนธันวาคมนี้สถิตที่เรือนลาภะครับ เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี ฉะนั้นช่วงนี้เลขเสริมดวงของคุณ คือเลขเกี่ยวกับตำแหน่งงาน เลขประจำตัวในที่ทำงานของคุณ หรือเลขเบอร์โทรศัพท์เพื่อนสนิทของคุณครับ โดยในเดือนธันวาคม หากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ หรือการทำบุญเป็นจำนวนเงินตีลงใต้ สิบเก้า บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยให้หน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอขอบพระคุณครับ